กลุ่มบริษัทเนวาน่าเอเชีย เป็นผู้นำทางธุรกิจบริการดูแลผู้ล่วงลับอย่างครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เราภูมิใจในความเป็นมืออาชีพ ด้านธุรกิจบริการดูแลผู้ล่วงลับอย่างครบวงจร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราเป็นผู้นำด้านธุรกิจบริการดูแลผู้ล่วงลับสัญชาติมาเลเซียเพียงรายเดียวที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ปัจจุบันมีสาขาทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบ สาขาทั่วทั้งทวีปเอเชีย เรารังสรรค์ศิลปะสอดประสานกับความงามตามธรรมชาติ ออกแบบตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยที่สืบทอดกันมายาวนานให้เป็นสุสานที่ล้อมไปด้วยแมกไม้เขียวขจีและสายธารอันสงบเพื่อสรรเสริญบรรพชนอันก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ลูกหลานสืบไป พื้นที่แปลงฝังได้รับการออกแบบจัดเรียงด้วยความพิถีพิถันถูกต้องตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยรายล้อมด้วยภูมิทัศน์ที่โออาด้วยคำมั่นสัญญาที่จะให้บริการแบบมืออาชีพในการบำรุงรักษาให้สวยงามตลอดไปและตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายในบั้นปลายชีวิต อาคารอเนกประสงค์มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทอันเจิดจรัสตระการตาตามแบบพระราชวังต้าซ่ง และโถงประกอบพิธีซานเซิง เพื่อความลงตัวสำหรับประกอบพิธีต่างๆ โดยพิธีกรรมในห้องโถงแห่งนี้จะส่งวิญญาณบรรพชนสู่นิพพาน และปกป้องลูกหลานจากพยันตราย แปลงฝังโซนคริสเตียนอันสงบสุขและอบอุ่นอย่างมีมนต์ขลังก่อสร้างตามรูปแบบสวนแห่งเอเดนในพระคัมภีร์ไบเบิล ผู้ใดหากได้มาเยี่ยมเยือน จิตใจจะเข้าถึงความสงบอันเป็นนิรันดร์ รู้สึกผ่อนคลาย ราวกับอยู่ในดินแดนสวรรค์ที่ดาษดื่นด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่เบ่งบาน ออเรียนทัลวิลล่าคือสถาปัตยกรรมซึ่งมีสะพานทอดยาวบนสายน้ำอันพรายพริ้วโอบล้อมด้วยภูผาและหมู่พฤกษาที่รายล้อม องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดพลังที่ส่งเสริมโชคลาภตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ดื่มด่ำความสุขของช่วงเวลาที่เงียบสงบแวดล้อมไปกับความงดงาม นำพาสู่ดินแดนแห่งอุดมคติอันสมบูรณ์ ลานแสดงหินอักษรจีนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันเรียงรายสูงตระหง่านแสดงถึงความเป็นมาของอักษรจีนและเป็นการระลึกถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ เต่ามังกร ที่สามารถดูดซับพลังบวกจากธรรมชาติ ช่วยส่งเสริมโชคชะตาของแต่ละบุคคล ก่อเกิดโชคลาภเข้ามาในชีวิตอย่างไม่สิ้นสุด เนวาน่าเป็นผู้ริเริ่มการสร้างอนุสรณ์สถานสำหรับสัตว์เลี้ยงในมาเลเซีย การผสมผสานกันอย่างลงตัว เสมือนดั่งบันทึกความทรงจำระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก ให้อยู่เป็นอนุสรณ์ตลอดไป ด้วยความพิถีพิถันของช่างฝีมือที่มากประสบการณ์ ทำให้ช่องเก็บอัฐิของเนวาน่ามีความสง่างามโดดเด่น เปี่ยมด้วยความอัศจรรย์ ควรค่าต่อการเป็นสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบ สำหรับผู้ล่วงลับอันเคารพยิ่ง ส่วนประกอบแต่ละชิ้น เป็นการออกแบบซึ่งผสมผสานแนวคิดแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ เข้ากันได้อย่างลงตัว ครบถ้วนตามความต้องการ ช่องเก็บอัฐิระดับหกดาว ถูกสร้างขึ้นตามแบบจำลองของพระราชวังโบราณ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ และสง่างามในสมัยราชวงศ์หมิง พื้นที่ใช้สอยทุกตารางนิ้ว ถูกออกแบบด้วยความปราณีต ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ผ่านความงดงามและหลากหลายทางวัฒนธรรมจีนอันลึกซึ้ง ตามรูปแบบของราชวงศ์จึงถือเป็นสถานที่พักผ่อนอันสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ล่วงลับ สุสานคริสเตียนของเนวานาได้รับการออกแบบเป็นอย่างดี เพื่อตอบโจทย์ผู้นับถือศาสนาคริสต์ โดยเป็นอาคารเก็บอัฐิสองชั้น รูปกลีบดอกไม้ ซึ่งย่อมร่วงหล่นลงสู่พื้น เป็นสัญลักษณ์วัฏจักรแห่งการกลับคืนสู่ธรรมชาติ ความใส่ใจคือปณิธานของเรา ดังปรัชญาที่ว่า วางแผนล่วงหน้าเพื่อสร้างความสงบชั่วนิรันดร์ ห้องจัดพิธีกรรมทางศาสนาระดับห้าดาว ที่ถูกต้องตามวัฒนธรรม พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ในบรรยากาศอันแสนสงบ เพื่อต้อนรับผู้มาเยือน เนวาน่ามั่นใจว่า แขกผู้มาเยือนและสมาชิกในครอบครัว จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยจัดให้มีพื้นที่การพักผ่อน อาทิเช่น ร้านอาหาร และห้องรับรองแขกคนสำคัญ เนวาน่ายังได้สร้างหอเกียรติยศสำหรับลูกค้าคนสำคัญ เพื่อให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจในความสำเร็จของบรรพบุรุษ ความสุขสงบจากการวางแผนล่วงหน้าอย่างมืออาชีพกับเนวาน่าเมมโมเรียลพาร์คจะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าผู้ล่วงลับอันเป็นที่รักของท่านได้กลับคืนสู่ความสุขอันเป็นนิรันดร์ตลอดไป เนวาน่าผู้นำธุรกิจบริการดูแลผู้ล่วงลับอันดับหนึ่งแห่งเอเชีย